สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายวิศวะชาวเพชรครับ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนบ้านหนองโพ จังหวัดสุพรรณบุรี ตำบลศรีสำราญ อำเภอสองพี่น้องครับ ผมจะมาพูดหัวข้อ สามัคคีสร้างสรรค์สังคมนั้นเจริญ ความสามัคคีของผมคือ ความพร้อมเพรียงกัน ความกลมเกลียวเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ไม่ทะเลาะเบาะแว้งวิวาทบาดหมางกัน ความสามัคคีมีด้วยกันสองประการ คือ 1. ความสามัคคีทางกายได้แก่ การร่วมแรงร่วมใจกันในการทำงาน 2. ความสามัคคีทางใจได้แก่การร่วมประชุมปรึกษาหารือกัน ในเมื่อเกิดปัญหาขึ้นความสามัคคีดังที่ว่านี้จะเกิดมีขึ้นได้ ต้องอาศัยเหตุที่เรียกว่า สารณียธรรม ธรรมเป็นเหตุให้ระลึกถึงกัน การทำซึ่งความเคารพระหว่างอยู่ร่วมกันในสังคมด้วยดีมีความสุข ความสงบไม่ทะเลาะเบาะแว้ง ทำร้ายกัน อานิสงส์ของความสามัคคีนี้ ท่านกล่าวไว้ว่า เป็นบ่อเกิดแห่งความสุขความเจริญ เป็นเหตุแห่งความสำเร็จในกิจการงานต่างๆ การอันน่าเป็นกำลังที่คนคนเดียวจะทำได้ เช่นการก่อสร้างบ้านเรือน ต้องอาศัยความสามัคคีเป็นที่ตั้ง แมลงปลวกสามารถสร้างจอมปลวกที่ใหญ่โตกว่าตัวหลายเท่าให้เสร็จให้สำเร็จได้ ที่อาศัยความสามัคคีกัน เพราะฉะนั้นการร่วมใจสามัคคีกัน เพราะฉะนั้นการร่วมใจสามัคคีกันจึงเกิดมีพลังส่วนการแตกสามัคคีกันทำให้มีกำลังน้อย สรุปดังนี้ ความสามัคคีถ้าเกิดมีขึ้นในที่ใด ย่อมทำให้ที่นั้นมีแต่ความสงบสุข ความเจริญ ส่วนความแตกสามัคคีถ้าเกิดมีขึ้นในที่ใด ย่อมทำให้ที่นั้นประสบแต่ความทุกข์ มีแต่ความเสื่อมเสียโดยประการเดียว โอเคละ